คนเดียวครับคนเดียวคือนักร้องสาวครับ
กอไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกอไก่สับขาหลอก พวกพี่นิดหน่อยเพราะว่าผมมีต้องว่าความที่ศาลอาญาด้วยแล้วก็ต้องเข้าไปทำเรื่องตีเยี่ยมนิดหน่อยแล้วก็ส่งเอกสารให้กับทางคุณพอเขาเซ็นมอบหน้าออกมาครับเอกสารลูกน้องของผมก็นั่งรอรับกับส่วนผมก็ไปว่าความที่ศาลอาญาเอกสารอยู่กับลูกน้องหมดเลยอยู่ที่ตึกใหญ่นั่นนะครับ
เอกสารเป็นเอกสาร
หนังสือมอบอำนาจครับหนังสือมอบอำนาจที่เหลือก็เป็นเรื่องจิปาถะของเขาครับพวกสัญญาพวกอะไรพวกนี้ที่ฝากต้องเข้าไปให้ลงนามครับ
จะแจ้งความเลยไหมคะวันนี้ในหนังสือมอบอำนาจ
ครับผม แจ้งครับพี่แจ้งครับแจ้งเลย
ข้อหาอะไรยังไงบ้างคะ
คือเบื้องต้นผมคุยกับทางตำรวจไว้คงเป็นข้อหากรรโชกทรัพย์อะครับส่วนรีดเอาทรัพย์เนี่ยจะเข้าหรือเปล่านี่เดี๋ยวนั่งคุยรายละเอียดกับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งครับผมรับผมออเดอร์เอกสารผมพร้อมแค่เรื่องนี้ส่วน ออเดอร์ที่2คือเรื่องคริปโตเคอเรนซีครับที่คุณเอกภพเหลืองผมจำนามคุณไม่ได้แล้วที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ทางคุณพอมีออเดอร์ที่2มอบให้คือดำเนินคดีกับพยานที่ แอบอ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ แล้วก็คุณเอกภพว่ามีข้อหาอะไรเข้าได้บ้างทางทีมทนายในส่วนที่เป็นทีม Counter Attack ของเราเนี่ยกำลังดำเนินการเรียบเรียงข้อกฎหมายเรียบเรียงหลักฐานแล้วก็จะมาดำเนินคดีครับ
อีกนานไหมครับ
ไม่นานหรอกพี่ไม่นานหรอกพวกนี้ทำงานกันไว ครับผม
คุณจะไปแจ้งเมื่อไหร่ฮะยังไง
ทำไม
ยังไม่มีกำหนดการนะเดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูว่าสัปดาห์หน้าทันไหม
แต่คุณพอรู้เรื่องแล้วใช่ไหมฮะจะให้แจ้งเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
คนเป็นคนสั่งมาเองฮะ
มอบหน้ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้มอบอำนาจมั้งครับ
เหตุผลที่เขาให้มาดำเนินคดีเรื่องนี้เพราะอะไร
ครับผม คือเขาเสียหายคือเสียหายกรณีที่ว่า ตอนแรกมันมีการมาลงทุกข์กล่าวโทษใช่ไหมครับและคราวนี้มันเสียหายเพิ่มเติมตรงที่ว่ามากล่าวหาว่าทางบริษัทดิไอคอนเนี่ย จ่ายสินบนให้กับ5หน่วยงานรัฐ เป็นจำนวนเงิน 10,000 ล้านบาทมาถามว่ามันเสียหายไหมผมว่าเสียหายมากเลยนะหนึ่งคือทำให้ทางหน่วยงานรัฐทั้งสคบทั้งปคบทั้ง DSI อะไรต่างๆพวกเนี้ยท่านก็จะถูกข้อครหาว่า เป็นผู้ที่รับสินบนและจะทำให้กระบวนการยุติธรรมมีปัญหา หน่วยงานต่างๆก็จะเสียหายเหมือนกับว่า เป็นหน่วยงานราชการแล้วต้องมานั่งรับสินบนคือความเป็นข้าราชการเขามีการถูกเหยียบย่ำมากเลยอ่ะ แล้วทำเหมือนกับว่าเราเป็นคนเหยียบย่ำเขาด้วยเพราะว่าด้วยเหมือนกับว่าเรามีอำนาจเงินมากในการที่จะซื้อทุกๆอย่าง
แต่คุณพอยืนยันคนใกล้ชิดคนนี้ออกไปบรรยายออกเปิดเผยเนี่ยคุณพอไม่รู้จักเลย
เสียหายมาก ไม่รู้จักครับข้อมูลผมก็มี
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักครับ
แต่ที่อ้างว่ามีการ
ใช่ครับ
มีการที่อ้างว่าแปลเงินเป็นพวกเงินทุนต่างๆนี้มันก็จริงตรงนี้
อันนี้ไม่จริงอันนี้ก็ไม่จริง
คุณพอรู้เรื่องอะไรใช่ไหม
รู้เรื่องแล้วครับรู้เรื่องแล้วครับทราบแล้วครับตอนที่โทรมาเนี่ยไม่จะบอกเป็นทนายโทรมาก็ไม่ถูกสล็อตเป็นผู้บริหารในบริษัทเขาดีกว่า ถามว่ามันปกติไหมถ้ามองในมุมเรื่องแพ่งนะมันก็ปกติแต่ถ้ามองในมุมเรื่องที่ว่าอาญาเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามัน7 ล้านบาทจริงไหม ถูกไหมพี่กลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้7 ล้านบาทจริงมันเสียหายจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเพียงแต่ว่ามาขู่ว่ามึงจ่ายเถอะแล้วจ่ายแล้วเดี๋ยวจะจบนะ
คือ7 ล้านบาทเราไม่รู้ว่าจำนวนที่ผู้เสียหายจริงหรือไม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ได้ว่า7 ล้านดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นยอดของผู้เสียหายกลุ่มเขาทั้งหมดจริงหรือเปล่า และถ้าจริงก็คือจะไม่ดำเนินการอะไร
ถูกครับ
แต่ถ้าไม่จริงเจอกัน
ถ้าจริงก็ดำเนินการอยู่ดีแหละแหมมาเรียกมาขอขนาดนั้นมากันโชคขนาดนั้นสุดท้ายก็ดำเนินคดีกับเราเนาะ
ไม่ก็เขาขอให้ผู้เสียหาย
คืออย่างนี้ต้องดูว่า มันครบ7 ล้านไหมกลุ่มเนี้ยถ้ามันไม่ครบเนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะ ก็คงดำเนินคดี
แต่ถ้าเป็นจำนวนนั้นจริงก็อาจจะไม่ติดใจหรือเปล่า
ถ้าเป็นจำนวนนั้นจริงเหรอครับถ้าเป็นจำนวนนั้นจริงก็ผมต้องถามไอ้ทีมที่มันต้อง counter attack กับนะว่ามันจะเอาไหม มันก็มีช่องกฎหมายที่จะเล่นงานเขาได้อยู่ครับผม
ถ้าดำเนินคดีนี้ดำเนินข้อหาอะไรบ้างครับ
ดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างครับก็ดูกรรโชกกับรีดเอาทรัพย์ครับมี2ข้อหานี่แหละที่คิดออกนะตอนนี้นะส่วนรายละเอียดเนี่ยต้องประชุมกันพอสมควรเลยว่าเราจะเอาอะไรได้บ้างและหลักฐานมีแค่ไหน
ดูควรจะปกป้องแต่กลายเป็นว่าเอาพวกนี้มาสวมรอย
คนที่เป็นเนี่ย มาตีเนี่ยเป็นผู้เสียหายเนี่ยมันมีกี่คนไม่รู้แหละในเกือบ 8,000 คนนะมีกี่คนไม่รู้แหละแต่ก็ต้องให้ทางตำรวจเนี่ยท่านดูนิดนึงว่า ท่านตรวจสอบเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นคนที่เสียผลประโยชน์แล้วก็มาชักให้ตัวแทนชักชวนให้หาสมาชิกให้หาอะไรนะให้หาตัวแทนเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าไปหลอกลวงเขาว่าเอ้ยถ้าคุณหาคนเพิ่มแล้วของจะขายได้ไอ้พวกเนี้ยมาตีเนี่ยผู้เสียหายเยอะไงมันน่าโดนต่อให้เป็นคนต่อให้ในจำนวนผู้เสียหายมี 2,000 2,000 3,000 4,000 คน ท่านก็ต้องดำเนินการ